สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะ แล้วก็สวัสดีน้องใหม่ทุกคนกันด้วยนะครับผม แล้วตอนนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ Sam Trucks เทรลเลอร์นะฮะ สำหรับคลิปนี้มี trick อะไรดีๆ จะมาบอกเพื่อนๆนะครับ ก็คือ เรื่องของระบบไฟนะฮะ ไอ้ระบบไฟ วอลโว่เนี่ยมัน มันเป็นตัวเจ้าปัญหานะ <laughs> วอลโว่สแกนเนียอะไรพวกนี้ครับ แล้ววันนี้ก็คือจะพูดถึงเรื่องไฟท้ายนะฮะ เนี่ยไฟท้ายของวอลโว่เนี่ย คือข้างในมันเป็นแบบนี้นะครับ ผมได้รื้อออกมาแล้ว ผมรื้อออกมากองไว้ข้างล่างแล้ว นะฮะ แบบนี้นะครับ ก็คือหลอดไฟมันมันไม่ค่อยติดนะครับ หลอดไฟเนี่ยมันมันเสียง่ายนะฮะ ไม่ใช่ว่าหลอดไฟเสียง่ายนะ ก็คือ ไอตัวเบ้าเนี่ยมันชอบไหม้นะครับ เนี่ยข้างในเพื่อนๆจะเห็นว่ามันเป็นสนิมนะฮะ เนี่ยตรงเนี้ย ไอตรงเนี้ยมันเป็นสนิมนะฮะ เนี่ย ตรงนี้มันเป็นสนิม ทีนี้เราต้องมาคอยขูดปิดไฟก่อนนะครับ เนี่ยมาคอยขูดสนิมมันออกเนี่ย เพราะว่าหลอดไฟมันจะไม่ค่อยติดนะครับ ลม ลมแรงนะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าด่านมุกดาหารนะฮะ วันว่างๆก็รอรับงาน ก็จะมาซ่อมรถ ก็คือต้องใช้ไขควงหรือว่าอะไรคัตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยมาคอยขูดขี้สนิมมันออกนะครับ แล้ว แล้วไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นพลาสติก มันเป็นพลาสติก แล้วเอาแผ่นเหล็กตัวเนี้ยเข้าไปเสียบ เสียบไว้ในพลาสติก แล้วพลาสติกมันชอบละลาย พอพลาสติกละลายเนี่ย อันนี้มันจะหลวม พองัดตัวนี้ขึ้นมามากๆ ให้มันแข็งๆนะฮะ พอยัดหลอดไฟเข้าไปมันก็จะได้แน่นๆ แต่ปัญหาก็คือพอพลาสติกตัวนี้มันละลายเนี่ย มันจะ มันจะไม่หนีบขาละ ขาตัวนี้มันจะหลวมละ จะใช้งานไม่ค่อยได้นะครับ อันนี้คือปัญหานะฮะ พอเราใส่หลอดไฟเข้าไปแบบเนี้ย มันจะไม่แน่น เนี่ยใส่หลอดไฟเข้าไปมันจะไม่แน่น ไอ้หลอดไฟหลอดใหญ่ๆอย่างเงี้ยผมไม่แนะนำนะฮะ หลอดเงี้ยมันร้อน ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการเอาไอ้แผ่นเบเกอไลท์เนี่ยมาใส่ แบบนี้นะ อันนี้ใส่แผ่นเบเกอไลท์เข้าไปแล้ว ดึงออกเลย ดึงไส้ตัวนี้ออกเลย ไอ้ไส้ตัวเนี้ยสปริงตัวเนี้ยเอาออกไปเลยครับ งัดทิ้งไปเลย แล้วก็เอาแผ่นเอาแผ่นเบเกอไลท์ที่ใช้กับหลอดไฟทั่วไปเนี่ยเอามาใส่ แล้วก็ต่อสายไฟเข้ากับไอ้ตัวลายเส้นนะฮะ แบบเนี้ย สปริง สปริงด้านในยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เอาสปริงมาทั้งชุดเลย แล้วก็แผ่นเบเกอไลท์มาทั้งชุดเลย อันนี้ผมต่อเสร็จแล้วนะ ตอนทำเมื่อกี้ไม่ได้ ไม่ได้บอกนะครับ <laughs> ไม่ได้ถ่ายคลิปนะฮะ อันนี้เสร็จแล้ว มันก็ใช้ได้ปกติ ดีกว่าเดิมด้วย บอกได้เลยว่าดีกว่าของวอลโว่อีกครับ เออ นะวอลโว่มาเถียงผมเลยนะ <laughs> พูดไม่อายเลย ถ้าแบบนี้มันจะไม่ร้อนนะครับ เพราะสปริงมันแข็งแล้วมันก็ดันแน่นมากนะ มันไม่เหมือนตัวเนี้ย มันไม่เหมือนฝั่งนี้ ทุกทุกจุดนะครับ ทุกจุดที่เป็นสปริงเนี่ยมันจะใช้พลาสติก ใช้พลาสติกตัวเนี้ยหนีบขากับสปริงด้านใน แต่ไอ้ไฟหรี่เนี่ยคือมันใช้ตลอด ตรงเนี้ยสองหลอดเนี่ยมันใช้ตลอด แล้วมันทำให้เกิดความร้อน พอความร้อนเสร็จแล้ว พลาสติกที่หนีบกับตัวขาสปริงอ่ะมันละลาย ละลายมันก็ใช้ไม่ได้นะครับ แนะนำว่าให้ใช้หลอดเล็กนะฮะ มีหลอดเล็กกับหลอดใหญ่ หลอดไฟนะครับ ให้ใช้หลอดเล็ก เพราะหลอดใหญ่นี่มันร้อนมาก พอร้อนมากมันไหม้ไว เราก็จะใช้หลอดเล็กแบบนี้ ฝาครอบจะได้ไม่ละลายนะครับ จะครอบอยู่แบบนี้ โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ตอนนี้ผมเปิดไฟหรี่แล้ว รอบคันจะเห็นว่าด้านข้างก็ติดนะครับ นี่เปิดไฟหรี่แล้ว มันจะแน่นมากนะ เนี่ยหลอดหลอดมันก็จะร้อนมากนะครับ เนี่ย ถ้าใช้หลอดหลอดใหญ่เนี่ยมันจะหลอดมันจะยาวออกมาอีก แล้วมันก็จะมาชนกับกรอบเนี่ยเห็นไหมที่มันละลายอยู่เนี่ย อันนี้ติดแล้ว อันนี้ก็เริ่ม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 เสียแล้วนะ อันนี้เป็นกรอบหลอดไฟนะครับ เป็นโคมด้านใน จะเห็นว่าละลายเลยนะ มันร้อนนะครับ เพราะว่าเราเปิดตลอดเป็นช่องไฟหรี่นะฮะแบบนี้ ก็คือละลายเลยนะครับ มันจะละลายเลย เนี่ย พอใส่เข้าไปเนี่ย จะอยู่แบบเนี้ย ก็คือแบบพลาสติกนี่คือละลายเลย มันมันเป็นพลาสติกนะครับ ตรงเนี้ย อันนี้ผมทำเสร็จแล้วก็จะประกอบกลับคืนนะครับ เดี๋ยว <laughs> ประกอบมือเดียวไม่ได้นะ มันมันมียางด้วย ตรงนี้มันมียาง มียางซีลกันน้ำด้วย มียางซีลกันน้ำด้วย อ่ะ โอ้ย <laughs> ทำร่วงแล้ว ได้ได้ได้โอเค
ถ่ายไป
เออ นี่ประแจดาวก็ไม่ได้เอามานะครับ เพราะว่าเพิ่งรับรถเที่ยวนี้เที่ยวแรก เนี่ยต้องใช้ไขควง ใช้ไขควงเบอร์หนึ่งนะ ถ้าใครมีไขควง พี บี นะครับ ไขควง พี บี นี่แข็งนะฮะ แต่แข็งสู้คนขับไม่ได้ครับ แน่ น็อตหายไปตัว โอเค เสร็จเรียบร้อยสำหรับ ซ่อมไฟวอลโว่ นี่พี่เปื่อยเลย นะ ถ้าใส่หลอดใหญ่ตรงเนี้ยเปื่อยเลยเนี่ย เป็นหลุมเลยเนี่ยเป็นหลุมเลย อืม ร้อนเกิน ใช่
เยอะ
ครับ
วัดเยอะมันร้อน
เดี๋ยวฝั่งโน้นนะฮะ โน้น ฝั่งโน้น อ่ะ เดี๋ยวเราไปทำฝั่งโน้นต่อ ฝั่งนี้ติดนะครับ แต่ว่ามันแดด นึกว่ามันไม่ติด นี่ติดอยู่ นึกว่าแดดนะฮะ โอเค ก็ เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับการ ซ่อมไฟ ท้ายวอลโว่อืม ยุ่งยากนะ อันนี้ก็ขาด นี่เพิ่งซ่อมไป ลมพัดนะครับ มันมันห้อยตองแต่งอยู่ ขายืดมันหลุดขาดลมพัด เอา cable tie มัดไว้ อืม นะ ก็เป็นคนขับรถนะครับ คนขับรถก็จำเป็นต้องมีเครื่องมือพวกนี้นะครับ มีคีม มีมิเตอร์วัดอะไรพวกเนี้ย อันนี้เป็นเป็นมิเตอร์วัด นะ มีหลอดไฟประจำรถ เอาไว้ซ่อมตอนที่เรารองานนะครับ จบแล้วครับ คลิปนี้สั้นๆนะฮะ สั้นๆ ไม่ยาวมาก <laughs> ลูกพี่ผม ลูกพี่ผม มานอนรองานด้วยกันหลายวันละ นะฮะ ตรวจสอบรถก่อนออกเดินทาง ไฟหรี่ติดแล้ว ไม่รู้มองเห็นไหม ติดแล้วนะครับ โอเค ไฟหรี่ติด ฝ้าแดง ฝ้าแดงสายโหดนะฮะ ของใครก็ไม่รู้นะ ผมขโมยเข้ามา <laughs> คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดินทางปลอดภัยครับผม